วิสกัสวิสกัสตัวนี้จะไม่มีโพลิติน แต่มาทานเพื่ออะไรครับ วิสกัสตัวนี้ ถือว่าเป็นตัวดีท็อกที่ดีตัวหนึ่ง นะครับเพราะว่าสามารถที่จะดีท็อกร่างกายของเราร่างกายของเรามีระบบเลือดน้ำเหลืองลำไส้ง่ายๆสามารถที่จะดีท็อกทั้งสารระบบนี้ออกไปได้เพราะในสารระบบนี้อาจจะมีสารพิษสารเคมีอะไรก็ไม่รู้นะครับตัววิสกัสสามารถที่จะดีท็อกออกได้ ยังสามารถที่จะเพิ่ม นะครับ SOD เป็นตัวที่ไปจัดการอนุมูลได้เพิ่มขึ้นอีกเพิ่มออกซิเจนในร่างกาย ลดความเป็นกรดของเลือด นะครับและตัววิสกัสนี้เป็นเม็ดสีเขียวสามารถทุบเป็นผงนะครับและยังสามารถมาทาผิวได้สำหรับผิวที่เป็นแผลอย่างเช่นแผลเบาหวานริดสีดวงนะครับอย่างคนที่โดนน้ำร้อนลวกผมเคยไปเจอมานะครับ นำวิสกัสเนี่ยมาทา นะทำมาทาแล้วก็ทานวิสกัสกับโพลิตันช่วยตื่นเช้ามาอาการแสบร้อนไม่มีอาการบวมไม่มีนะครับก็ไม่ต้องไปหาหมอก็โชคดีเพราะนั้นวิสกัสตัวนี้ดีมากอย่างคนที่เคยเป็นภูมิแพ้เขาไม่รู้จักโพลิตินเขาทานวิสกัสก็ยังดีขึ้นแต่พอทานโพลิตินร่วมไปด้วยเนี่ยระบบการที่ภูมิแพ้อะไรก็จะดีขึ้นต่อไปโพลิทอมโพลิทอมเราเรียกว่าสีชมพูตัวนี้จะมีโพลิติน เป็น2เท่านะครับและเพิ่มวิตามินซีเข้าไปเพิ่มไปทำไมครับ มีผลทำให้ระบบเลือดเราดีขึ้นจึงทำให้ดูแลระบบเลือดเราทั้งร่างกาย นะครับตั้งแต่ศีรษะจรดเท้าในระบบเลือดของเราทั้งส่วนต่างจะวิ่งดีนะครับเพราะฉะนั้นร่างกายของเราถ้าเลือดวิ่งดี แสดงว่าออกซิเจนก็ต้องไปทั่ว เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นคนที่มีอาการปวดเมื่อยตามตัวต่างๆเนี่ยครับทานโพลิตินที่ชื่อว่าโพลิทอมสีชมพูนี้ได้ทำให้ระบบการปวดเมื่อยตามตัวการปวดไมเกรนหรือเส้นเลือดขอดก็หายนะครับดีขึ้นมากเลยโพลินอน เราใช้ชื่อว่าสีส้ม โพลินอนนี้ดีมากครับจำเป็นมากสำหรับผู้ที่มีปัญหาเรื่องระบบการหายใจ เรื่องระบบหัวใจเพราะว่าโพลินอนเขาใส่ตัวโพแทสเซียมเยอะมากใส่เพื่ออะไรครับ ดูแลเรื่องการเต้นของหัวใจดูแลเรื่องกล้ามเนื้อหัวใจเพราะนั้นคนไทยเรามีปัญหาเรื่องกล้ามเนื้อหัวใจตายช็อกเสียชีวิตกันมากเพราะนั้นโพลินอนจะไปช่วยทำให้กล้ามเนื้อหัวใจของเราแข็งแรงครับ จะทำให้มีปัญหาเรื่องช็อก หมายว่าคนที่เส้นเลือดตีบเนี่ยเป็นมากในไทยเราตอนนี้เสียชีวิตกันมากเลยนะครับ1ชั่วโมง6คน นะแล้วก็ยังมีตัว ธาตุเหล็ก เพิ่มธาตุเหล็กไปช่วยทำให้ผู้ที่มีปัญหาเรื่องโลหิตจางดีขึ้น นะเพราะนั้นพอทานโพลินอนไปแล้ว จะทำให้ไปสร้างฮีโมโกลบิน ซึ่งมีธาตุเหล็กเป็นองค์ประกอบในฮีโมโกลบินนะครับ แต่ถ้าผู้ที่เป็นทาลัสซีเมียนะครับผมไม่แนะนำเพราะถือว่าคนที่เป็นทาลัสซีเมียนั้นจะมีธาตุเหล็กเกินอยู่แล้วนะครับเราก็ไม่ให้ทานนะครับแล้วก็ใส่ zinc ลงไปในเรื่องของทำให้เกิดสร้างเอนไซม์แล้วก็ B6 ลงไปนะครับเพราะฉะนั้นโพลินอนจะดูแลเรื่อง เกี่ยวกับเลือดจางดูแลเกี่ยวกับ เรื่องระบบหัวใจและยังดูแลเรื่องของการน้ำที่มัน balance อยู่ในสมองเราในสมองเราคืออย่างนี้ครับ ถ้าระบบในเซลล์จะมีโพแทสเซียมอยู่แต่ถ้านอกเซลล์จะมีโซเดียมเพราะฉะนั้นถ้าโซเดียมกับโพแทสเซียมนั้นไม่ balance กัน จะทำให้เราเกิดการเวียนหัวหน้ามืดเคยยินไหมครับ น้ำในหูไม่เท่ากันบ้านหมุนเวียนหัวเพราะฉะนั้นทานโพลินอนไปนั้นจะไม่เกิดอาการตัวที่ทำให้เกิดบ้านหมุนเวียนหัวได้นะครับผม พอลิตัน เราใช้ชื่อว่าสีน้ำตาล พอลิตันนี้เป็นผลิตภัณฑ์แรกเลยนะซึ่งทางกาเมกได้วิจัยออกมานะคือเป็น สารอาหาร อย่างเดียวที่เรียกว่าพอลิตินล้วนๆนะครับโดยจะมีสารอาหารที่ละลายน้ำและไม่ละลายน้ำ60 และ3มิลลิกรัมก็คือ20ต่อ1เพราะนั้น ตัวนี้จะเป็นสารอาหารล้วนซึ่งมีหน้าที่ทำอะไรบ้างครับ อย่างง่ายๆเลยครับ ถ้าเราคิดว่าตัวเราเนี่ยร่างกายของเรามีการอักเสบทานพอลิตันหรือสีน้ำตาลจะทำให้หยุดการอักเสบจะทำให้เพิ่มภูมิคุ้มกันที่เซลล์เองครับเพราะนั้นอย่างที่บอกถ้าร่างกายเรามีภูมิคุ้มกันที่ดีจะสามารถกำจัดสิ่งแปลกปลอมกำจัดเชื้อไวรัสกำจัดเชื้อแบคทีเรียได้ทานได้ทุกวันนะครับ สามารถทานได้วันละ 1-2 เม็ด นะครับเป็นแท็บเล็ต2เม็ดนะแต่ถ้าผู้ป่วยสามารถทานได้ถึงวันละ6เม็ด